สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อายุเลข 3 ขึ้นยิ่งต้องรู้ 20 อย่างที่ทำแล้วดี สำหรับในวันนี้ทางช่องของเราก็มีประโยชน์ดีๆทั้ง 20 ข้อที่อยู่รอบตัวของเรา หลายคนนั้นอาจไม่เคยรู้มาก่อน รับรองว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับคนที่มีอายุมากขึ้น 1. น้ำมะพร้าวอ่อน สำหรับน้ำมะพร้าวอ่อนนั้นจะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย ทำให้ฮอร์โมนดีขึ้น ดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนวันละ1ลูก มีความสามารถช่วยในการฟอกโลหิตได้ในระดับหนึ่ง บำรุงไต ส่วนของเนื้อมะพร้าวอ่อนนั้นจะช่วยบำรุงตับ 2. การจิบน้ำอุ่น น้ำร้อน1ถ้วยกาแฟ ในช่วงเวลาก่อนอาหาร จะช่วยลดความอยากอาหารลงได้ 3. การดื่มน้ำเย็นครั้งละมากๆ มีผลทำให้มีอาการจี๊ดขึ้นหัว ทำบ่อยส่งผลต่อสมอง 4. เบาหวานให้หยุดกินน้ำตาลกรวด น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทราย ซูโครส 5. แกนสับปะรดมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบอบิเรน ซึ่งมีความสามารถช่วยในการลดปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกได้ โดยในการรับประทานนั้นให้เราดูดน้ำแล้วก็คายกากทิ้ง 6. ทุเรียนมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดมะเร็ง ลดระดับคอเลสเตอรอล ปัญหาโรคที่เกี่ยวข้องกับความอ้วน ลดไขมัน และช่วยต้านความชรา 7. น้ำแตงโมจัดได้ว่าเป็นยาบำรุงโลหิตชั้นดี ช่วยละลายลิ่มโลหิต ช่วยแก้ปัญหามือเท้าชา ทำให้ระบบขับถ่ายและการปัสสาวะนั้นดีขึ้น มีกากใยอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 8. กล้วยไข่ กินบ่อยๆนั้นมีความสามารถช่วยในการหยุดผมร่วง แก้ปัญหาโรคที่เกี่ยวข้องกับอัลไซเมอร์ บำรุงสมองให้ดีขึ้น บำรุงตับ บำรุงไต บำรุงกระดูกและฟัน และทำให้สายตาดีขึ้น 9. กล้วยน้ำว้า ให้กินวันละ2ลูก หรือจะกินกล้วยหักมกปิ้งไฟก็ได้ มีส่วนช่วยในการลดไข้ ช่วยลดอาการเจ็บคอ บำรุงตับอ่อน และช่วยรักษาอาการที่เกี่ยวข้องกับเบาหวาน แก้ปัญหาต่อมทอนซิลอักเสบ 10. กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนาง ให้กิน3ผลต่อสัปดาห์ ช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับพาร์กินสัน ปัญหาเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ บำรุงสมองได้เป็นอย่างดี ป้องกันในเรื่องของสมาธิสั้น 11. คนที่จิบน้ำร้อนน้ำอุ่นบ่อยๆ จะช่วยทำให้ร่างกายนั้นได้ปรับสมดุลในเรื่องของความดันโลหิต เส้นโลหิตสมองตีบ เบาหวาน ต้อที่ตา 12. กะทินั้นหากเราลดการกินกะทิได้ก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลทำให้เรานั้นไม่อ้วน 13. น้ำมันมะพร้าวดื่มเป็นประจำจะช่วยลดความอ้วนได้ โดยให้แบ่งดื่มในตอนเช้า 4 ช้อนกาแฟ สามารถใช้เป็น hair serum ทั่วหนังศีรษะได้ 14. น้ำมันพืชนั้นไม่ดีต่อร่างกาย เนื่องจากมีส่วนผสมของสารต่างๆที่ร่างกายไม่ต้องการ เมื่อรับประทานเข้าไปมากๆจะเกิดการสะสม ควรเปลี่ยนมาบริโภคน้ำมันมะพร้าว น้ำมันหมู น้ำมันไก่จะดีกว่า 15. ในการสระผมนั้น เราควรสระผมด้วยสบู่ที่มีความอ่อนโยน และควรสระผมในช่วงเวลาตอนเช้า ไม่ควรสระผมในช่วงเวลาตอนเย็นหรือก่อนนอน เพราะจะทำให้หนังศีรษะนั้นเกิดรังแคในเวลากลางคืน เกิดราขึ้นบนหนังศีรษะได้ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการคัน 16. ไมโครเวฟนั้นไม่ควรใช้บ่อยๆ เพราะมันนั้นมีหน้าที่ทำให้อาหารอุ่นขึ้น ไม่ได้มีหน้าที่ทำให้อาหารสุก 17. ไข่ต้ม 1 ฟอง มีสรรพคุณสูงมากกว่านมถึง 5 กล่อง 18. ไข่ต้มหากกินได้วันละ 2 ฟอง จะช่วยลดน้ำตาลในโลหิตได้ มีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการลดปัญหาเกี่ยวกับเบาหวาน เนื่องจากไข่แดงนั้นมีซีลีเนียม ซึ่งมีงานวิจัยของต่างประเทศได้พบว่า หากบริโภคไข่ต้มวันละ 3 ฟอง สำหรับคนที่มีอายุ 40-45 ปีขึ้นไป จะช่วยทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงขึ้น 19. การขยับข้อมือจะช่วยในเรื่องของน้ำในข้อ ผลที่ได้ก็คือกระดูกของเรานั้นจะไม่ผุง่าย 20. การนั่งเก้าอี้ตรงๆ ประมาณ 10 นาที จะช่วยป้องกันเรื่องของริดสีดวงทวารได้ เป็นอย่างไรกันบ้างกับ 20 ประโยชน์ที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ คุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ